การให้น้ำระยะดอกเริ่มบานอย่างเงี้ยครับอาเชษเรามีวิธีการให้
ถ้าดอกบานเนี่ยมันจะมีหัวดอก
อ่า
หัวดอกเนี่ยเราดูที่ดอกเลย
ครับ
เนี่ย ถ้าบานระยะเนี้ย
อย่างเงี้ยนะ
เนี่ยบานแบบเนี้ยเขาเรียกว่าระฆังคว่ำเนี่ย
ครับ อ่า
คุณให้น้ำมาดี
พอดี
พอดีแล้วพอดีแล้ว
พอดี ครับ
แต่ถ้าเกิดมันบานไปปึ้ง มันบานแฉ่งย้อนไปปุ๊บ คุณจะต้องไปปรับน้ำลงเขาเรียกว่าน้ำมาก
อืม น้ำมากถ้ามันแบบอย่างเงี้ยนะระฆังหงาย
หงาย ถูกคุณจะต้องปรับน้ำลง
ครับ ครับ
อันนี้เราสังเกตจากหัวดอก อันนี้คือมันหัวดอกปุ๊บมันจะบอกให้เรารู้ว่า คุณควรจะไปเริ่ม จับเวลาให้น้ำเท่าไหร่
อ๋อ
ดูจากหัวดอก
ดูจากหัวดอก
แต่ถ้าลักษณะเนี้ย
พอดีละ
โอเคเลย เพราะมันก็5
ก็ไปอย่างนี้ได้
โมงเย็นแล้วใช่ไหมมันยังอยู่ในลักษณะ
ครับ อ๋อก็คือดูต้องดูตอนช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็น
ระฆังคว่ำ มันสังเกตจาก มันจะค่าน้ำเยอะเนี่ย3 โมง4 โมงมันก็จะเริ่มบานบาน5
ๆ
โมงก็จะแฉ่งแล้วพอช่วงรอยปัดเกสรกลางคืนนะเริ่มทุ่มนะมันก็จะงอแหงนไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ แงนออก อันนี้คือเกินใช่ไหมครับอันนี้คือเกินนะถ้ามันแหงนออกไป
ถูกถูก ถูก ถูกแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันพอดีเพราะว่า
อ่า กำลังดี
5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่งก็จะอับอีกนิดนึง
ครับ
มันก็จะพอดีเลยมันก็จะเป็นระฆังคว่ำสวยเลย
อ๋อ โอเค
นิดเนี่ยระยะเนี่ยสวยเลย
นะครับมีหลายคนถามช่วงเนี่ยระยะให้น้ำช่วงกำลังจะบานนะครับดอกหอมแล้วเนี่ยอย่างนี้ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ
ดูหัวดอกเรา
ดูหัวดอกเอา
มันจะบานก่อนเนี่ยแล้วเราก็สังเกต
ช่วงเย็นนะครับ
ช่วงเย็นดูเลย